เราภาวนาเรียกว่าดูแลจิตใจของเรา เราดูลมก็ดูใจไปในตัวด้วย ลมเข้าก็รู้ลมออกก็รู้ถ้าใจมันรู้อย่างนั้นนะ ติดต่อไปเรื่อยๆก็เป็นการอบรมคุณธรรมในจิตใจของเรา ทีนี้เมื่อเราอบรมคุณธรรมในใจของเรามันไม่ได้อยู่แค่นั้น มันจะแผ่อิทธิพลที่ดีออกไปสู่คนอื่นด้วย ใจของเราเยือกเย็นลง ความโลภความโกรธความหลงก็น้อยลง หมายความว่า ความโลภความโกรธความหลงของเราไม่ได้ออกไปเพ่นพ่านรบกวนชาวบ้าน ในทางตรงข้ามถ้าเราดูแลเรื่องคนอื่นเห็นว่าเขาขาดอะไรเพราะเราพอจะเสริมได้พอจะให้ได้เราก็ยินดีที่จะให้ เขามาล่วงเกินเราแล้วก็พออดทนได้ ขณะนั้นอยู่ด้วยกันยังอยู่ใกล้ชิดกัน ที่เขาเรียกว่าลิ้นกับฟัน ลิ้นก็เป็นส่วนอวัยวะของเราที่ถูกฟันกัดมากกว่าอย่างอื่น เพราะมันอยู่ใกล้กัน อยู่ใกล้กับคนเราก็พยายามให้อภัยซึ่งกันและกัน มีความอดทน ถ้ามีความอดทนเรียกว่าดีต่อเขา ก็เป็นความดีของเราด้วย ในความดีมันดีอยู่ตรงนี้แหละ มันให้ผลดีไม่มีขอบเขต ไม่มีจำกัด ในความดีของโลกเขาความดีกับยศถาบรรดาศักดิ์มีเงินมีทองมียศมีอะไร นั่นมันก็สร้างความแตกแยกกัน เพราะฝ่ายหนึ่งได้อีกฝ่ายหนึ่งต้องเสีย แต่ความดีในทางธรรมความดีในทานศีลและภาวนา ไม่มีขอบเขต เราสร้างความดีเราก็ได้คนที่อยู่รอบเราเราก็ได้ เป็นความดีที่ สร้างความสามัคคีขึ้นมา เพราะฉะนั้นพยายามหาความสุขในทางธรรมเพราะเป็นความสุขที่ปลอดภัยไม่มีศัตรู ไม่มีใครอิจฉา ไม่มีใครเสียเปรียบ มีแต่ได้ทุกฝ่าย